ตำนานการหลอกดัก ใน Aquarion กับความรัก สองหมื่นสี่พัน ปี โดย Aquarion มี สอง ภาคที่ฉายต่อเนื่องกันก็คือ Aquarion ภาคแรกกับ Aquarion Evo โดยใน สอง ภาคนี้มันต่อเนื่องในทางด้านเนื้อเรื่อง แต่ว่าในช่วงเวลาในการปีฉายมันไม่ได้ต่อเนื่องกัน โดยภาคแรกฉายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับภาคสองที่ฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณจะเห็นได้ชัดว่ามันห่างกันถึง ห้าถึงหก ปี มันเลยมีเรื่องที่มันหลอกคนดูมาตั้งแต่ภาคแรกก็คือพระเอกที่ชื่ออพอลโล ในเนื้อเรื่องมันจะทำให้เราคิดว่าอพอลโลคืออพอลโลนิอัสกลับชาติมาเกิดใน หนึ่งหมื่นสองพัน ปี แต่ว่าใน อีโว มันเฉลยในตอนจบเลยว่าอพอลโลพระเอกภาคแรกกับพระเอกภาคสองมันกลับชาติมาเกิดก็จริง แต่ว่าตัวจริงของมันไม่ใช่อพอลโลนิอัสแต่มันคือน้องหมาตั้งหากอพอลโลนิอัสกลับชาติมาเกิดจริง แต่เกิดใหม่เป็นฟูโด เป็นผู้บัญชาการและเป็นหัวหน้าที่พลคอยนำเรื่องพวกพระเอกมาตลอด ก็คือคนดูโดนหลอกโดนต้ม แต่ว่าตัวร้ายแม่งโดนหลอกมา สองหมื่นสี่พัน ปี